การเริ่มต้นสร้างบ้านขายจากหนึ่งหลังมันทำได้ง่ายครับ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้ที่คนออกมาทำเยอะมากๆเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองมากๆโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เราอยู่นะสังเกตเลย ผมเชื่อว่าทีมงานเราเพื่อนๆทุกๆคนที่สนใจอยากที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างบ้านขาย ตอนนี้ในพื้นที่ที่เราอยู่มีคนทำแล้ว มีคนเริ่มสร้างแล้วจากหนึ่งหลังหนึ่งเฟส และจะเริ่มมากขึ้นมากขึ้นครับ ทำไมณวันนี้การเริ่มต้นสร้างบ้านขายจากหนึ่งหลัง มันถึง เป็นเรื่องง่ายขึ้นมันถึงทำให้ถึงคนอื่นได้มากขึ้น เพราะว่ามันมีหลักฐานครับ เข้าใจไหม และหัวใจสำคัญของมันคือเมื่อมันมีหลักฐาน ว่าทำได้เพื่อนเราทำได้โค้ชเดี่ยวทำได้คนข้างๆเราทำได้ในพื้นที่ในชุมชนขนาดลุงขนาดคุณป้าก็ยังทำได้ เมื่อมันมีหลักฐาน ให้เราเห็นให้เราได้สัมผัส คนเรา มันจะมีสิ่งนี้นะคนเรามันจะรู้สึกว่าไม่เกินความเชื่อจำไว้ คนเราจะรู้สึกว่าไม่เกินความเชื่อของตัวเขา ของตัวเรา ถ้าอะไรที่มันไม่เกินความเชื่อ มันเป็นไปได้ครับสวัสดีครับคุณพรศักดิ์คุณเวลสวัสดีตอนเช้าๆนะครับถ้าอะไรที่มันไม่เกินความเชื่อ เรารู้สึกว่ามันเป็นไปได้เราจะหาหนทางทำมัน นี่คือคีย์ของมันครับ และการเริ่มต้นสร้างบ้านขายจากหนึ่งหลังถึงแม้ว่าไม่มีเงินไม่มีทุน แต่คำว่าหนึ่งหลังนะแต่คำว่าหนึ่งหลังมันรู้สึกว่าไม่เกินความเชื่อครับ ไม่ไกลเอื้อมไม่ไกลเกินเอื้อมไม่เกินความเชื่อ ดังนั้นนะสิ่งที่ผมกำลังสื่อตอนนี้ทำให้ทุกๆคนได้เห็นภาพว่าเฮ้ย นั่นแสดงว่ามันเป็นไปได้ เราถึงเห็นคนออกมาสร้างบ้านเยอะมากขึ้น เห็นในพื้นที่เรามีการขึ้นป้าย มีการสร้างเพจมีการสร้างคอนเทนต์มีการขยับขยายกันมากขึ้นสวัสดีครับพี่พงษ์คิดถึงนะครับสวัสดียามเช้าๆนะครับ เช้าๆอย่างนี้เขาเรียกว่าเหมือนมาสะกิดเหมือนมาเตือนนิดๆหน่อยๆให้เราเห็นภาพไปด้วยกันการเริ่มต้นสร้างบ้านขายจากหนึ่งหลังทำไมณวันนี้มีการขยับขยายมากขึ้นมีมือใหม่มากขึ้นมีท่านเจ้าของโครงการหน้าใหม่มากขึ้น คีย์ของมันคือ มันไม่เกินความเชื่อของเรามันไม่เกินความเชื่อของเขาครับ อะไรที่เรารู้สึกว่าไม่เกินความเชื่อเราจะหาทางทำมัน และเราจะทำมันได้ครับเราจะไม่อยู่เฉย แต่ถ้าวันนี้เราอยู่ๆเราไปคิดว่าเฮ้ยเราจะเริ่มโปรเจกต์สัก100หลังโอ้โหมันจะไปในช่องทางไหนอะไรยังไงมันจะหลายอย่างมันทำได้นะแต่มันจะต้องใช้พลังเยอะวางแผนบริหารจัดการต่างๆนานาแต่ถ้าวันนี้เราคิดว่าเฮ้ยเราจะเริ่มต้นสร้างบ้านขายสักหนึ่งหลังตามที่โค้ชเดี่ยวบอกตามที่โค้ชเดี่ยวแนะนำและเราก็เห็นคุณลุงคุณป้าเพื่อนๆในโลกออนไลน์หรือว่าคนข้างๆบ้านเรานี่เขาสร้างขายกันแล้ว ขนาดคนใกล้ๆเรา ก็ยังทำได้เลยมันเป็นหลักฐานไงพอมันมีหลักฐานให้เห็นเราจะรู้สึกว่ามันไม่ไกลเกินไปและมันไม่เกินความเชื่อที่เรามีอยู่ โอเคไหมครับ ดังนั้นนะครับอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่เกินความเชื่อเราจะหาทางทำมันความเชื่อเกิดจากสังคมสิ่งแวดล้อมประสบการณ์การเลี้ยงดูคนข้างๆที่เราอยู่ด้วยสิ่งแวดล้อมต่างๆสื่อข้อมูลที่เราเสพต่างๆมันจะสะสมหล่อหลอมให้เป็นความเชื่อของคนคนหนึ่ง มันจะสะสมหล่อหลอมให้เป็นความเชื่อของคนคนหนึ่งดังนั้น วิธีการโคตรง่ายถ้าเราอยากที่จะเปลี่ยนความเชื่อให้เปลี่ยนสังคมสิ่งแวดล้อมสื่อที่เราเสพ โอเคไหม ถ้าวันนี้เราอยากที่จะเป็นเจ้าของโครงการเราจะต้องเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมสังคมบุคคลที่เราคุย สื่อต่างๆที่เราเสพ ให้มันอยู่ในโฟกัสที่จะนำไปสู่การเป็นเจ้าของโครงการ แล้วความเชื่อเราจะค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยน ไม่เชื่อทีมงานเราก็ลองทำตามที่ผมบอกทุกๆวันเด็ เดินไปที่หน้ากระจกแล้วก็บอกกับตัวเองว่าคุณคือเจ้าของโครงการคุณคือเจ้าของโครงการการสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังก็ได้การสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังก็ได้การเจรจาต่อรองทำสัญญาจะซื้อจะขายกับเจ้าของที่ดินสามารถแบ่งแยกในนามเดิมได้ค่อยจ่ายค่าที่ดินในวันที่เราได้โอนบ้านพร้อมกับที่ดินสามารถทำได้ แล้วเราลองลงมือทำแล้วค่อยๆเจรจาไปทีละแปลง2แปลง3แปลงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแปลงแรกๆอาจจะยังไม่ได้นะแต่พอแปลงที่4แปลงที่5มันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นพอมันเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้น ความเชื่อของเรามันมากขึ้น เข้าใจไหมครับพอความเชื่อของเรามากขึ้น เราก็จะหาหนทางทำมัน และเกิดผลลัพธ์ใหม่ๆจนประสบความสำเร็จครับจาก1กลายเป็น2จาก2กลายเป็น4ครับ ดังนั้นการเริ่มต้นสร้างบ้านขายจาก1หลัง ทำไมคนถึงทำเยอะมากขึ้น มองไปทางซ้ายก็เจอมองไปทางขวาก็เจอต่างๆนานา เพราะจากหนึ่งหลังมันไม่ไกลความเชื่อของคน นมัสวัสดีครับนะวันนี้วันพฤหัสอีกแล้วครับแป๊บเดียว จากหนึ่งหลังมันไม่เกินความเชื่อของคนพอมันไม่เกินความเชื่อเราจะหาทางทำมัน โอเคนะลองหาข้อมูล หาประสบการณ์เปลี่ยนคนที่เราคุยด้วยเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมแต่ว่าไม่ใช่ให้หมายความว่าให้เลิกคบคนเก่านะไม่ใช่นะ เพื่อเปลี่ยนความเชื่อเพื่อสะสมความเชื่อ โอเคนะครับเสือมาข้างๆ <laughs> สวัสดีครับคุณจักรภพคุณพรศักดิ์คุณปรารถนาคุณจอยลี่สวัสดีทีมงานเราทุกๆคนนะครับ อะไรที่มันไม่เกินความเชื่อเราเราจะหาทางทำมันถ้าวันนี้เราเชื่อว่าเราสามารถเริ่มหนึ่งหลังได้เราจะหาทางทำมันถ้าวันนี้เราสามารถคิดว่าเราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้มีร้อยล้านพันล้านเหมือนคนอื่นได้ แต่ความเชื่อค่อยๆสะสมได้นะครับ ความเชื่อของเราค่อยๆสะสมได้เราไม่จำเป็นต้องมีความเชื่อแบบ 100% ตั้งแต่แรก ความเชื่อเราค่อยๆสะสมได้แล้วขยายมันขยายมัน โอเคครับขอให้ทุกคนมีความเชื่อที่ดีความเชื่อที่ถูกต้องเพื่อได้ลงมือทำ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมโค้ชเดี่ยวจากเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดี1ปีละล้านอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังก็ได้ถ้าคนอื่นทำได้ทำไมหนังหน้าอย่างเราจะทำไม่ได้ แล้วเจอกันสวัสดีครับ